ดีครับพี่ดี
สวัสดีครับพี่ครับ
Ten seconds.
ดีครับผม ไงบ้าง
ไม่ตื่น
ไม่ตื่นเหรอ
Five seconds.
กิบเลยกิบยาวเลย
เมื่อวานนะตื่นนี่คือแบบเจ็ดโมงเช้าเลยนะ โอจีนะ
เห็นอยู่ผมตื่นผมผมตื่นมาเห็นพี่ไลฟูรี่แกยังพลาดอยู่เลยซัดยาวเลยวันนี้เราก็เจ็ดโมงเช้าเหมือนกันพี่ชิว
เออ ใช่ นะฮะสองหนึ่งทุกคู่ไป
ๆจัดไป
จำไม่ได้ว่ากล่อง Immortal หรือว่ากล่องไอเนี่ยกล่องโทบอ่ะ
เท่นะผมว่า
อืม หน้ากล่องโทบนะ
ผมไม่ชอบหัวไฟหน้ามากเลย
หัวมันโล้นเลย มันทำเหมือนไอเนี่ย โดหนึ่ง เมื่อคืนมัดโกเลมกับ Secret ชนะ Secret ชนะครับผม แต่ตอนเกมสามอ่ะ มัดโกเลมเนี่ยจะชนะแล้วแหละเหมือนแบบไปมั่ว แล้วก็โดน Secret ตีแตกทีเดียวเลย
ข้างล่างพี่ข้างล่าง
เปิดบัตรลงครับผม แล้วด้านหลังแชทนี่ก็โดนนะ สองคู่ครับผม
นั่นไง เขาเปิดที่ไอ้นี่ไงเอามากวนไง
ไทนี่เดินเกมแล้ว
Is Dire going to let that middle tower fall?
แล้วก็ทิ้งดราก้อน ไนท์มาตามที่ดีว่าไว้ครับ
มังกรหมดพอดีพี่เข้าเปิดมังกรหมดก็เลยปล่อยเลยแล้วมา
อ๋อ
เจอครับ เรียบร้อย
เรียบร้อยผม ตามรับเชนนะ
Is Dire going to let that middle tower fall?
บางครั้งมันก็ไม่น่าแรงขนาดนั้นนะ
<laughs>
ต้องต้องสักนิดนึงอะผมว่าปรับมั่งแหละ
อืม
ไอทีก็ไทนี่เนี่ย
คูณ สามเลยครับ damage
Dire's middle tower is under
ดูเหมือน
middle tower is under attack.
เข้าไปก็โดน stun บังคับโดดด้านล่างครับ เอารันทอสบอกก็มาใส่นั่นเชนครับเรียบร้อยเชนเซเลรีครับโดน delete อีกแล้ว
Is Dire going to let that middle tower fall?
หนักเลย
นี่ก็เปลี่ยนเฟสละเอาไวเวิร์นมามาโฮกลางแทนละและไทนี่ก็
อ่า
ทำเงินทำนี่แทนเอาไวเวิร์นมาเก็บเวลด้วยไทนี่ได้ลงไปฆ่าสองทีน่าจะคุ้มละ
ครับผม ตอบพกไว้หมดไปแล้ว โดนมาตีต่อเอารันช็อตครับอัดเข้าไปใส่นั่นโอสลาด้าครับสลาด้ายังไงดีครับได้ออฮิวเปิดมาด้านหลังนี้ก็อารีนาเอาบัตรครับผมชนกันอยู่ฮะสลาด้าน่าจะรอดส่วนทางด้านดากอนไนท์ว่าไงครับมองทางเมื่อกี้เสร็จมาโยกหลบง่ายๆครับและปีเตอร์เคิร์ดล็อกดาวลงต่อไปล็อกทางด้านดีเคผมเพื่อที่เซนลีน่าลีน่าโดนรวบตึงครับผมอัดเต็มแล้วโคโนสเปียร์นั้นเน้นๆครับมาทำแมนครับค่อยๆจ่าย skill ไปครับ ไม่มัวเท่าไหร่อารามินกับปั๊ปปี้แลกกันนะตอนนี้ด้านนี้ดาวเทลสตันหยุดไว้ใส่นีชานีชาผมโดนทางด้านไลเซอร์ drop ลงมาชัดครับผมยังไงต่อโอเพนวูดเปิดไว้โคยเบรสครับทางด้านยับซอปอนแมนพยายามจะมาหลอกล่อผมแล้วก็เฟซคูดาวไว้สัตว์สัตว์ยัดลงต่ออีกทีผมที่นอนผมไทนี่ครับโดนตีเข้ามาด้านนี้ทอดอัดลงไว้ที่โทบิโทบิโดน spear ไปแต่ไม่ติดขอบครับผมรอดไปได้อีกครั้งสปินเนอร์บลัสเนินย้ำต่อเขายับซอ กอริบุกปาดไปที่นั่นบูมและนิชาเข้าหรือเปล่าโดนดักเกอร์เทลยัดหน้าก่อนครับ จะเข้าไปรออาจจะโฮรอท่านอวแลนไว้ครับค่อยจ่ายอีกทีหนึ่งแล้วก็ทอสอัดครับผม damage generate มาไม่เต็มครับดิสเวอร์ก่อนโคเอ็มเบรสครับเครื่องนั้นใส่ให้แทงแล้วก็สปินเตอร์บลาผมดูวงนอกยับซอนี่จ่ายสกิลที่ดีมากครับจนปั๊ปปี้เกิดมาเสริมกันต่อคุกกี้ยัดลงไว้ใส่นั่นสลาด้าสลาด้าครับโดนสปินเตอร์บลาครับตื่นกันรอบตัวอวแลนทอสบทที่โทบิโทบิตายครับ ทางด้านแชทครับผมยังโถมเข้ามายับตัวเองเวฟดักเกิลสแลบอัดลงไปลาคูน่าเบชีดปิดได้มาทำแมนไว้และตอนนี้สแกตเตอร์ดึงย้ำต่อปาเป้ยังไงดีดาวเทลสตาร์ทหยุดไว้ยับซอตัวปัญหาโบเอมเบรสครับผมก็ยื้อเวลาอีกละรอบผมในขณะเดียวกันอารามิดก็ตายผมเจอปั๊ปปี้ฆ่าไปครับยิงจับนอกอาร์ติกเบิร์นครับโบยบินไปติดคอบีครับผมยับซอไปผมสู้กันจนป่าระเบิดนะมากันแบบประมาณสองนาทีแล้วถอดยัดลงต่อผมเชนตายครับไทนี่ถอยผมแชทก็ตีไม่เข้าก็เลยต้องแยกย้ายครับในไฟนี้
เหมือนแบบ สถานการณ์บีบให้แบบเขาไปกลับบ้านกันนะพี่
ครับผม
แบบเขาไฟกันนานเกินจนแบบเพื่อนเขาก็มาเติมใหม่อีกทีหนึ่งเหมือนเกิดกระทายกันมาเกิดอีกก็ปีหน้าก็โดนตายภาพเดิมสองทีติด
อ่า
ไทนี่สะดุ้งอะ ไฟหน้าเดี๋ยวเขาน่าจะเอาบิ๊กมาทำต่อแล้ว
เออ
เมื่อกี้ดีนะไฟหน้าแบบเมื่อกี้ดีอย่างหนึ่งคือคูคูดาวโคโน่มันแบบอ้าวจะมาอีกแล้วเหรอ
อ๋อ
ดีดีเป็นเป็นผลดีต่อ Secret นิดนึง
โดนมาผมตีใส่ทางด้านโทบีครับเอาแล้วทอสเซอร์ไพรส์มาเลยครับนีชาแล้วก็หวดอีกสักสองที ยังถอยไม่ได้โอ้โหโนจ่ายผมตรงนี้ต้องเอาเงินแล้วฮะด้านบนนี้อลีน้องบาทครับยื้อไว้ครับอัดทางด้านเชนเชนหน้าแนบรั้วอยู่แต่เม็กครับผมกดขึ้นมาล่อฮิวครับแต่บอลทำเมื่อกี้เสร็จยิงตามหลังไปไปเดินบูมครับด้านตัวของเซเลริโดนจิ้มย้ำต่อทอสบีบอัดรวบสองครับจังหวะนี้นีชามาเต็มแชทครับผมตีทางด้านนีชาไปก่อนแล้ววินเตอร์เคิร์ซื้อเวลาไว้ครับยังไงต่ออารามิดจะเข้ามาเวฟสกิลเปล่าคุกกี้แล้วต่อที่ด้านไลซิลเลอร์ไลซิลเลอร์กระโดดขึ้นตัวบูมบูมพากลับได้หรือไม่ดาก็เทลซันพยายามจะหยุดเอาร้านเปิดไปแล้วก็ตีมาต่อบูมถอยได้หรือเปล่าโอ้โหสตันสองมาตอนนี้ลากูน่าเบดอัดเข้าไปมาทำให้แมนจังหวะเผลอครับโดนเข้าแล้วตายไปและถอยออกครับทางด้านบูมวาร์ปลงมาครับตัวของโทบีเข้ามาย้ำต่อเนี่ยผมโทบีสตันยัดลงไปใส่นิชาเป็นไฟที่นานอีกครั้งและนิชาจะตายเปล่าไม่รอดผมและบูมครับยิงกดย้ำต่อปั๊บปี้ไม่รอดทริปเปิลคิวนั่นไลท์สติลเลอร์แชท ครับผม
แบบนี้แย่เลยแย่มาก
เอายังไม่ยอมแล้วฮะเอามามอบอีกหนึ่งครับใส่โดนตีโล่แตกกระแทกหน้าครับก็รีบุ๊กพยายามจะยื้อไว้แล้วนี่ใส่ลากดึงย้ำต่อลีน่าบัตรพยายามจะเซฟตัวเองแต่ไม่ไหวฮะตายไปแล้ว เสียไปอีกหนึ่งครับซีเคท
โกงโกง
อวแลนทอสโบกเข้ามาย้ำต่อครึ่งหลอดครับอารามิด โดนบอลทั้งเมื่อกี้เสร็จมาเต็มหลังพอดีครับปั๊ปปี้ปิดได้สวย ด้านตัวของฝั่งแชทครับผมเข้ามาตียับซอแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้แชทครับผมเพราะว่าอาจจะโดนวินเตอร์เคิร์หรือเปล่า ยังไงครับแล้วอ้าวยับซอจ่ายวินเตอร์เคิร์ไม่ได้โดนนะล็อกไว้อยู่ครับ ดาวก็เทลสตันยัดครับผมนิชายังไม่จบแค่นั้นดีดมาหาเฟเลนวอยเฟเลนวอย เหมือนจะมีโคโนแล้วแต่ว่าสแนปไฟไม่มีมอร์ทัมเมอร์คิเซสครับ ยังไงครับกล้ามเนื้อทั้งนั้นนิชาบอกรับเต็ม รับเต็มรับหนักครับแล้วก็มาดีดย้ำต่อบิงไม่ได้โดนดาวก็เทลอีกลารอบฮะแล้วสลาด้าซันเซ็ตไวครับตายครับนิชาสลาด้าได้บิงแล้วด้วยครับไอเทมโอเคอร์ลีกำลังมาส่ง เชนซีซีเยอะเหลือเกินครับไวกิ้ง
เขาไม่มีตัว save วินเตอร์นอกจากเอาวอยไปครอบทับอะถ้าวินเตอร์โดน เขาต้องปล่อยตายเลย แล้วต้องใช้ buyback เล่นละ ไม่งั้นแย่
โอ้เดินบนครับบาล ตี้ลูนเฟสสตันไปดรอปลงมาตบนิชาบอกโฟเอ็มเบรสครับผมแล้วก็ล่อซื้อครับ
Radiant's getting
มาบอลทั้งพิเศษครับผมทางด้านโทบิหมุนวนอยู่แช่บอลไฟแล้วก็สเปียร์ยัดลงต่อพยายามจะต่อคอมโบได้หรือไม่แล้วตอนนี้ครับดากอนเทลสตันหยุดทางด้านไวเวิร์นไว้ครับไม่ให้จ่ายวินเทอร์เคิร์ดวินเทอร์เคิร์ดล็อกไว้แล้วผมไปโดนไลซิลเลอร์ตัวเดียวเดินไล่ขอบตามติดกันไปส่วนมาทอมแมนจัดการด้านเซเลริเชนคิวได้ครับ
Dire's bottom tower is under attack.
แต่ยังไม่จบอยู่แค่นั้นหรือเปล่าครับมีไลซิลเลอร์อยู่ไฮกราวด์ตอนนี้เปิดล่างเรทครับผมหลบตัวของกอลลีบุ๊กได้ครับสตันยัดลงต่อครับตีด้านหลังครับเหลาหลังใส่ที่นั้น มามาครับผมเรียบร้อยไปและนี่ดากอนเทลสตันเซตอัพต่อที่ด้านปั๊ปเป้ครับบูมยิงยัดลงใส่ปั๊ปเป้ ปั๊ปเป้ถอยออกได้ไหมโดนลดกรอบไปครับ น่าจะเหมือนจะตามผมเพราะว่ากล้ามเนื้อแท็กทาวเวอร์ได้สบายผมแล้วปั๊ปเป้ฮิวหนีได้หรือเปล่าไม่ได้ผมเบรดไฟตามหลังคิลลี่สปีกนั้นบูมฮะ
เดี๋ยววอยเขาน่าจะต้องใช้เวลาสักประมาณสิบห้านาทีไมดัสเขาเพิ่งจะส่งรอแป๊บ
ดากอนเทลครับผมแล้วก็ลากูน่าเบชีดไปฮะ ปั๊ปปี้ผมรอย้ำดาเมจเวทอีกทีนึงหรือเปล่าสเปซครีเอทรัวๆตาย ให้ช้าที่สุด
Jex thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
ไม่มี บายครับ
And he's wrong.
แต่ตอนนี้เหมือนสงสัยครับทางด้านโนของฝั่งทีมไวกิ้งครับว่าด้านล่าง ผุบผุบโผล่ครับเฟลเลตวอยไปไล่กันซะหน่อย
Radiant's top tower is under attack.
คุ้ม เสียวะไวกิ้งเริ่มรู้แล้ว ตอนนี้ถ้าเกิดฝั่งของ Secret เขาเล่น safe แบบเอายับซอไปยืนแอบแล้วรอ freeze แค่กด freeze ให้ทันตอน ตอนเขามาเปิดไม่ว่าจะเป็น ดี เค หรือซาร่าเปิดก็จบแล้ว หน้าที่อย่างเดียวของไวกิ้งตอนนี้คือทำยังไงก็ได้ให้เห็น วินเตอร์ไวเวิร์นก่อนถึงจะเข้า ถ้าไม่เข้าไม่เข้าวินเตอร์ไวเวิร์นก็ต้องใช้อีจิตเล่นขึ้นไปตีบ้านแล้วลงลงขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆ มาแล้วมาทำมาแมนเงินแซง ใกล้ใกล้แล้วใกล้จะเป็นความจริงแล้ว
ตามติดฮะ
เริ่มไม่ดับเริ่มไม่ดับยี่สิบนาทีของเขาจบเกมนี้ไปผมว่าเดี๋ยวมีแอบซื้อไมดัสกันบ้างแหละโอ้ย
<laughs>
คือแย่มาก
แย่มากแล้วยีดีแบบไม่รู้ไม่รู้สถานการณ์เกมออกไปด้านไว้ก่อนเลย โดนไซโคนเซตอัพอีกแล้วนีชาครับ ดากอนเทลมาเต็มๆถึกอยู่นะแต่เพื่อนซ้อนไว้ก็อาจจะได้สองหรือเปล่าครับ ลากูน่าไปแล้วด้วยครับผมคุกกี้มาจากวันนี้ได้ครอบสองมาเปิดเซิร์ฟครับผมเซอร์ไพรส์มังกี้ยิงบาร์เรียบร้อยไปหนึ่งครับอาราเมนดาวก็เดินซัดยัดก่อนอ้าวบางด้านของมาสเปียร์ผมตัดทางด้านเซเลรีได้สวยครับไม่มีโอกาสได้ออฮิลแล้วตอนนี้วินเตอร์เคิร์ดครับผมล็อกดาวลงไว้ผมแต่แชทผมเปิดร่างเลยผมตบเพื่อนปั๊ปปี้ตายตบมาทำว่าแมนย้ำต่ออีกทีครับผมเอารันเปิดมาปั๊ปปี้ซื้อเกิดทันทีได้ผมส่วนนิชาผมวาร์ปย้อนกลับ ไลซิเลอร์ก็กระโดดขึ้นตัวสลาด้าผมรอสตันเปิดดับลงมาสองดีลีทมาทำว่าแมนเลยครับผมรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ได้ถอยจริงๆฮะแต่ vision high ground ของทางฝั่งทีม Secret ก็ไม่มีครับ นอนยาวกันไป
ทำแบนเข้าใจผิดอยู่ว่าตัวเองเก่ง
อืม
โดยเข้าไปเฉยเลยเมื่อกี้เขามีทั้งอีจิตมีทั้งชีส
โอ้โหเวิร์น สื่อเวลมาตรงกลางไซโคนเซตอัพไว้ก่อนครับอารามิด โอบีสตันไปก็ดูไม่โดนนะเอ็มเบรสเครื่องไว้ครับโกเอ็มเบรส ลากูน่าเบดมาต่ออีกครั้ง ทางด้านตัวของฝั่งนี่ครับผมใส่เรียบร้อย ใส่มีใบนะครับ อาจจะขึ้นบ้านหรือเปล่าไวกิ้งเพราะว่าไลซิเลอร์มีเอจิตอยู่นะ วินเทอร์เคิร์ดก็รีโหลดมาพร้อมฮะ เวเดลบอยนี่โคโนได้ครับอีกสี่สิบวินาทีฮะเล่นในเฟสนี้เลย โอ้สลาด้านี่แทงชนสบายผมมีอากานิมแล้วฮะ
ควาแมนนะควาแมน
<laughs> เอาวอลแลนคอร์ดบดเข้าไปฮะ โยกมาก่อนโทบิสตันยัดลงต่อ โอเอ็มเบรสเกินไว้ผมใส่ด้านมาดับเบิลแมนเซฟไปก่อนมิเตอร์เคิร์ครับล็อกไปไม่มีใครอยู่รอบนอกฮะ
Dire's middle barracks
รอบในครับผม แล้วตีมาแล้วไปสตันตัดมาสองครับผมทางด้านโอโทบิครับไล่ลงมาทำว่าแมนกระโดดถอยออกครับส่วนปั๊ปปี้ตายผมได้แบ็คไปหนึ่งฮะ ไปครับผมอัดเลือดเป็นข้อครับตอนนี้บาร์แหลกตรงกลางของด้านทีมเอ่อ Secret แตกครับผมละลายมาลายหายไปด้านบนกันต่อครับทีมไวกิ้งเอาเยอะจะจัดครับผม เลือดอาจจะระเบิดระเบิดหรือเปล่าครับพระเจ้า Secret ฮะ
Dire's top tower is Radiant.
ตัวหน้าเขาสามตัวเลือดคนละเกือบสามพัน
โอ้โห
คนสามพันสองคนอีกตัวสองพันแปด
อ่า
ครอบไปก็แบบไม่มีไม่มีใครตาย ถ้าตายก็แบบต้องใส่สูตรแถมมีเชนฮิวอีก
เรือรังจะจัดครับ
Swarming.
นี่อย่าบอกนะว่าจะเอ็นกลาง
คือภาพตอนนี้
ยังก่อน
ซีเคก็พูดแต่ว่าแพ้แล้วอีอ่ะก็ยังแบบสปิริตอยู่สปิริตอยู่
<laughs> เออ แต่มันไม่ได้มันไม่ใช่แบบของน้อยขนาดนี้ <laughs> อันนั้นยังแบบของพอสู้ได้อยู่ โอโนใส่เลยครับผม
อุ้ย
ตียับไปฮะ ฝั่งสไนออฮิวไว้ก่อนครับผมและเอจิตหมดครับผมเสียงดังฟังชัดครับชัดแต่ว่าก็ไหวอยู่หรือเปล่าโทบิครับผมโดนสเปียร์ไปเอาแล้วทอสบทเข้ามานั่นสลาด้าตายสลาด้าไม่มีบายฮะด้านตัวของพีเตอร์เคิร์ดก็ปูดาวน์โหลดมาทีครับผมโคยเบสเครื่องไว้ก่อนครับที่นิชานิชายืนกลางดงครับผมมีนั่นแชทคัตออฟแบ็กไลน์ผมแล้วก็เข้าไปช่วยพีเตอร์เคิร์ดไม่ได้ฮะนิชาไปต่อแล้วนิไซผมตั้งโลมาโดนเหลาหลังอีกทีครับผมจากด้านตัวของฝั่งนี่ครับไลซิเลอร์และดีเค double kill ครับของด้านดีเคบูม ด้านตรงกลางนี้ก็บวกกันนะผมโคเอเบรสไว้ลากูน่าเบสชิดอัดโคแล้ว ทางด้านปั๊ปปี้พยายามจะถอยออกผมโดนยิงเหนือจากดากอนไนครับดากอนเทลซันไปครับตีครับโลเด้งดึก ตาจะรอสลาด้าคืบคานมาแล้วครับผม อาจจะรอปิงไปครับจัดหนักไปที่ด้านของไวเวิร์นไวเวิร์นโคเอเบรสแล้วฮะ ยังไงก็ดีมีซื้อเกิดมาครับเฟเดนวอยด้านข้างนี้ผมลีน่าโดนครับโดนทางด้านของไซตัดไปแล้วลีน่าซื้อเกิดมาช่วยเหมือนกันไทนี่ครับผมดากอนไนครับตีตีเอ็มอยู่ใส่บัตรทรอนยัดหน้าครับผมใส่นั่นนิชาแล้วนี้คุกกี้ครับต่อกินชีสส่วนมาครับผมเอาละทอนบดเข้าไปใส่สลาด้าสลาด้าพยายามจะโจกหลบเบรดไฟตัดเมจไว้ครับแข็งมาต่อที่ทางฝั่งตัวของเฟเดนวอย บี เค บี ครับผมทั้งล่างเลยครับอัดหน้าซ้ายขวาหน้าหลังมีตะเคิร์นก็จ่ายไปแล้วด้วยผมทำอะไรไม่ได้ครับยับซอจากวงนอกครับหมดหลังนั่นผมใส่ใส่ตายไปแล้วฮะ ดาบทองคงไม่มีแล้วครับในคราวนี้แล้วก็เคลือบเขียวตัวเองยับต่อโฟเอเบรสไปเจอลากูน่าเบดต่อยับอีกทีพ่นเบรสไฟผมแล้วตายครับนิชาต่อด้วยทัศไซผมโดนตีครับอัดหน้าโล่ผมโล่ระเบิดอยู่ดีครับ เรียบร้อย ยังไม่ จี จี คอหรือเปล่า เกียร์สีแตกครับผมตอนนี้ drop ลงมาโบกหลังไปครับผมโอเอเบรสย้ำต่ออีกทีเอาแลนทอนดีดเข้ากลางตรงของเทอร์แชทถอยมาฮะ แล้วแชทค้ำหน้าบ่อย้ำต่ออีกแล้วรอบผมถอยกลับมาตีทั้งหมดเทียร์สี่ครับทางด้านทีมไวกิ้ง ไวกิ้งรอปิดกล่องเลยฮะ Secret smoke เครื่องสุดท้ายแล้วก็ไม่น่าจะรอดแล้วมีเคลือบอยู่ฮะยังมียังมีครับแต่ว่าวอยตายแล้วครับผมมาก็ตายไม่รู้จะภาพยังไงนี่ครับทางฝั่งนิชาไม่รอดแล้ว
เรียบร้อยเลย
จี จี คอครับไวกิ้งชนะไป สองศูนย์ ไม่มีเกมสามฮะ มาเดือดเลยครับ
นิกมาอันนี้เขาเลื่อนไปป่ะครับเป็นหรือหรือหรือเขามาไวสุดเลยเขาเอ้ยเขาเลื่อนมาใกล้ปะ
เอ
เวลาใก่ล้ใกล้ขึ้นอ่ะ
อเดี๋ยวเช็คให้ครับผมเพราะว่าทัวร์นี้ส่วนใหญ่จะตามเวลานะฮะแต่ว่า อาจจะมีเลื่อนมาได้ก็ได้ครับผมถ้าเป็น อี เอส แอล คือเขาจะเลื่อนเข้ามาใกล้เข้ามาอีกครับผม สรุปเป็นไงบ้างครับเกมนี้ recap ให้ฟังหน่อยครับ
ผมว่าดับอ่าฝั่งของ Secret ได้เปรียบกว่าในตอน late game อ่ะกลางเกมถึง late แต่เลนที่บอกว่าลีน่าคือทำให้ดีแค่ในเลนแค่นั้นก็พอแล้วอ่ะ
ครับผม
ไม่คิดว่าเขาจะทำดีขนาดนั้นไง เขาซัดมาทำประมาณสิบห้าทีมีแค่สี่พันอันนี้คือต้องเครดิตเลนบนเลยนะทำให้เกมมันขนาดเนี้ย
ลีน่าสลาดา
จริงๆถ้าเกิดเลนมันไม่พังขนาดนั้นอ่ะเอาสักสิบนาทีมีสักสี่พันอ่ะสามพันปลายๆถึงสี่พันแล้วออกเมทเนตไปสวนได้
ครับ
ตอนตอนตอนที่เขาไฟยี่กันสองนาทีนั่นน่ะถ้าเกิดเขาไม่แย่มาก ผมว่าเกมมันอาจจะแบบ Secret อาจจะได้ดีกว่านี้นะมีโอกาสแบบสู้กันแบบสูสีนะอันนี้คือสู้ไม่ไหวเลย
ครับ
ขนาดจังหวะของไวกิ้งก็เข้าพรวดไปไปเข้า ตัวตัวที่ไม่ใช่วินเตอร์ไวเวอร์นะครับพี่
ครับ
โดนเซฟโดน curse ตัดอะไรเต็มไปหมดอะคือแบบแย่แล้วนะเห็นเห็นว่าแย่แล้วแต่ไม่มี damage ไปปิดเพราะไม่มีของเวลเวลตามไม่ทัน ทรงมันก็เลยแย่
นี่การ physical แต่ว่ายังไม่มี burst damage หนักๆที่ไปล้มตัวกล้ามเนื้อของไวกิ้งอะ
จริงแล้วมันต้องมี sup สี่ซื้อ Vessel มา ถ้าเจอแบบกรณีที่มันเป็นเชนอะไรแบบเนี้ย แต่ sup สี่มันเป็นไวเวอร์ที่ต้องรีบซื้ออิตาเลียนมา save มันเลยไม่มีคนซื้อ Vessel
ครับ
ไทนี่ก็เป็นตัวที่ ซื้อ Vessel ไม่ได้ มีแต่มาคนเดียวที่ซื้อ Vessel ได้เกมมัน
หนักหน่วงแตกไปครับผมในเกมที่สองครับ Secret นะฮะก็ไวกิ้งครับได้แต้มสำคัญมานะจากทีมท็อปนะครับผม แต่บอกเลยว่าทัวร์นาเมนต์นี้คือ epic นะก็คือหลายๆทีมนี่แบบฟอร์มแบบร้อนแรงกันทั้งนั้นนะครับผมนะอาจจะมีผิดแปลกกันบ้างในบางทีมครับเดี๋ยวรอดูกันต่อไปยาวๆครับนะครับ